โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะเพราะว่าพวกเราทุกคนเก่งมากนะพวกเราผ่านกันมาได้เนี่ย โอ้โหสุดยอดโอ้โห ใครอะ ใครอะ
โคตรจะฝ่อตอนเนี้ย
แล้วตอนนู้นอะ
ตอนนั้นก็คือแบบ หน้าเด็ก
ตำรวจ
ตอนนั้นเป็นไอ้ทัศ
ไอ้ทัศ
ไอ้ทัศ
ไอ้ทัศเหรอ
ไอ้ทัศเออ
ไอ้พัดตอนทำไมเดบิวต์ออกมาเป็นบิงกี้อย่างเงี้ย
ทำท่าไงไหนทำท่าไงเดบิวต์ทำท่าไง
ฮะ
ทำท่าไง ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ขออีกหนึ่งที อย่าเพิ่ง กำไว้ดีๆนะล็อกชัตเตอร์นะครึ่งหนึ่งพอเขา3 2 1กึกเลยนะ ขออีกทีแบบ อีกทีหนึ่งชัดๆและ1 2 3ไป
ชัดพอไหมน้อง
ชัดเลย คือ
หมดกันสีผมมาความเท่ที่เตรียมมา อะไรนะ แม่อยู่ เท่อยู่
อ๋อ เท่อยู่
ถ้าเบฟบอกว่าเท่ก็ได้ครับเท่เท่หมด พร้อมกันพร้อมกันนะ พร้อมกันคนละข้าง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 หนึ่ง โอเคหนึ่งสองสาม
คือ น้อยอ่ะมันไม่ฝ่อเลยทำไมทำแล้วมันไม่โป๊เหมือนเขาบ้างอ่ะ
เอ้าผมมีตำแหน่งเดียว ผมไม่ให้ผิด
เดี๋ยวแป๊บนึง ทำอย่างนี้ดีกว่า ตายเลย แล้วคนที่บอกให้สู้อ่ะให้เบฟสู้อ่ะดูทรงเป็นหมัมหมี่ด้วยนะ แก นี่ไง
ฮะ พวกคุณดูสนุกและสะใจมากนะ คุยเรื่องนี้ดีกว่าคุยเรื่องนี้ดีกว่าเปลี่ยนเรื่องก่อนเปลี่ยนเรื่องหน่อยดีจูแล้ว เอาจริงพวกเราก็ตื่นเต้นนะแต่ว่า ตีมมาเนี่ยคือตื่นเต้นกว่า ใช่ครับผม อะไรนะครับ คอยยืมโรเล็กซ์ เบฟยืมไปแล้ว
อันนี้ก็ชอบ อะไรนะขายคิงเหรอ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พี่ฟิล์มขึ้นมาบอกว่าอย่าเพิ่ง spoil คนนะไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วพี่ฟิล์ม
โอ้ ก็ ส่งมาให้เท่าไหนก็คิดว่าพูดได้เท่านั้นนั่นแหละ
ใช่ ใช่ เบฟขายอะไรขายอะไรขายอะไร
ทางด้านนี้ยื่น QR code แล้วนะ สามชุดยื่น QR code ไปแล้ว
ยื่น QR code แล้วเหรอ อันนี้ยื่น QR code อันนี้บอกขอ3ตัวหน่อย
อ้าว
อ๋อ
อ่ะลองนับดูวันนี้มีกี่รูบนชุดเนี่ยลองนับดู อ่ะก็ลองนับดูเผื่อสุ่มๆไงใครจะไปรู้ เรื่องราว 1 2 3 4 5
เต็มตัวนะเต็มตัวเต็มตัวแต่ว่าวันพรุ่งนี้ใช่ไหม อะไรนะ React ใช่
อัดไปแล้วจ้า ดูแล้วจ้า
เดี๋ยวเราจะมีไลฟ์ด้วยนะ เดี๋ยวเราจะมีไลฟ์ด้วยนะ ใช่ไลฟ์เดี๋ยวเราจะมี live cast เกมด้วยรอติดตามดูกันด้วยนะจ๊ะ ทุกคนใจเย็นๆนะครับอย่าเพิ่งเกิดการจลาจลกันนะครับใจเย็นๆเราได้อยู่ด้วยกันไปอีกยาวๆแน่นอนนะ วันพุธมีอะไรวันพุธเรามี
วันพุธ
live cast เกมใช่ไหม นั่นแหละครับไม่ดีเหรอ เอามาเดี๋ยวขอถ่ายรูปรวมหน่อยได้ไหมครับขอถ่ายรูปรวมหน่อยนะฮะ ข้างๆเข้ามาหน่อยได้ไหมครับผมข้างๆเข้ามาหน่อยนะ ขอสวยที่สุดเลยได้ไหม
อะไรอันนี้ถ่ายรูปก่อนเหรอ
ถ่ายวิดีโอให้ก็ได้
อ๋อถ่ายวิดีโอ
มา ถ่ายวิดีโอรวมก็ได้
ถ่ายให้หน่อยได้ไหม
ได้มา
4K 60 frame rate
โอ้ <laughs> มาเต็มตัวนะ เดี๋ยวผมปัดปารีสให้นะครับโอเคนะ โอเคไหมครับ มาเริ่มจากฝั่งนี้นะ
ถ่ายรูปมาสุดท้ายมา
มาถ่ายรูป พี่พิมถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมครับ
ถ่ายรูปเราสองคน
อ๋อโอเคครับ
เดี๋ยวก็จิ้มเข้าไปในรูเลย คือทำหน้ายังไงไม่นัดกันเลยเหรอ เดี๋ยว เอายัง เปิดโหมดนะ1 2 3แกเชียร์มวยไปได้รอบสุดท้าย โอ้โหวางเลยเหรอ
ตรงกลางได้ยัง ไม่เอาเท่นะ ขอไม่ติดแกมติดแกมไปสองรอบแล้ว
บ๊ายบายนะครับบ๊ายบายนะสวัสดีครับ
บอกแป๊กคนละข้างมาให้พี่ๆครับบอก โอเคขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ กลับกันยังไงอ่ะ กลับกันดีๆนะ โอเคนะ ดีๆนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
รักนะ รักนะรักนะ
บายบายยันช็อตสุดท้ายแก
บ๊ายบาย
สุดท้ายก็ต้องได้ลูก
บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ กลับมาดีๆนะ บ๊ายบายนะ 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 ครับ